กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับที่เกมสับประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับหรือเกมจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองของเรานะจ๊ะโอเค อันนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นจริงๆเลยนะครับมันเพิ่งสอนเล่นอันนี้เป็นตัวของถังห้าวนะครับมันน่าจะเป็นเกมแนว turn-based ก็ภาพก็โอเคเลยตามที่เห็นเลยโคตรสวย ผมชอบมากถ้าใครยังไม่เคยดูจอมยุทธภูตถังซานก็สามารถไปดูได้นะครับมีทั้งเป็นหนังมีทั้งเป็นอนิเมะตัวนี้มีประมาณ200กว่าตอนแล้วนะครับไปหาดูกันได้นะครับจอมยุทธภูตถังซานแนะนำเลยว่าโคตรสนุกอนิเมะจีนโคตรดีเรื่องนี้ อันนี้มันยังให้เราตีเองผมก็ยังเล่นไม่เป็นแม่งก็ไม่บอกว่าตีอะไรนักศัตรูกดเซต5หวดไปเลย
其容通天，魑魅魍魉，
ชอบเอฟเฟกต์มันมาก
两其禁止领域。
โคตรเท่ อันนี้มันเป็นตอนเหมือนจะในหนังมันย้อนไปตอนนี้ถังซานยังเด็กอยู่ ไม่ spoil ดีกว่าเพื่อนๆไปดูนี่แบบ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการโคตรสุดยอดฉากคล้ายในอนิเมะมากเลยนะครับแค่ตัวละครนี่ก็ใช่แล้วแต่แค่อาจจะภาพพื้นหลังอะไรไม่เหมือนกัน นิดหน่อยเพราะว่า ในอนิเมะกับในเกมก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่บอกเลยว่าโคตรเด็กกดข้ามไปเลยเราอะ
才可踏上丰厚
ถังซานเข้าโรงเรียนแล้วนะครับเป็นไงบอกแล้วภาพโคตรสวยเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับสับประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับเพิ่งมาสคริปต์อย่างเดียวเราอะอันแน่
我希望你能永远记会在你今后的旅途当中
หรือสิ
เสียงไทยด้วยนะมันเริ่มเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับคือเริ่มเล่นวันแรกเลยนะครับ
ได้วงแหวนมือที่ล้ำค่า
วิญญาณยุทธเปิดหน้าวงแหวน
ก็จะดูดซับวงแหวนถังซานเป็นกิววิญญาณที่1,000เกี่ยวถังซานเปิดแล้ว
ไม่ต้องอ่าน มีคนพูดพร้อม
จุดเด่น skill วิญญาณที่1ของวิญญาณสายควบคุม
ไม่ต้องอธิบาย
สถานะ
ไปเลยไปลอง skill กัน
ไปเถอะได้เวลารายงานตัวที่วิทยาลัยแล้ว
ไม่ได้แล้วเราต้องเริ่มเล่น
ความบังเอิญของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นก้าวสู่การผจญ
โอ้โหแค่เอฟเฟกต์ก็โคตรดีคันตาเลย เป็นไงผมเหลือแค่ภาพเอฟเฟกต์เนี่ย
小三，走吧，宿舍就在眼前了。
อันนี้พาไปหอพัก
小三，前面就是宿舍了。
อันนี้จานใหญ่จานใหญ่
啊，谢谢你，老师。
我是你的老。
กดข้ามอย่างเดียวเรา
มีพลังวิญญาณมากพอสามารถใช้เลือกแผ่นเกี่ยวโจมตีเป้าหมาย
อ๋อถ้าพลังวิญญาณมากพอ มันจะมีแสงสีฟ้าที่พื้น ถังซานถ้าใน เป็นอนิเมะมันเป็นสายควบคุม น่าจะต้องไปอ่าน skill แล้วก็จัด skill combo แล้วแหละถ้าอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นถ้าขี้เกียจก็ auto ถ้ามันมีน่าจะมี auto อยู่หรอก จะสู้กับเสี่ยวอู้ต่อ
我叫小五，跳舞的舞。
นี่เสี่ยวอู้ วันนี้เป็น วันเสาร์อนิเมะ มาทุกวันเสาร์ เราต้องดู ตีธรรมดาไปก่อนพลังวิญญาณไม่พอ เสี่ยวอู้นี่เป็นกระต่ายออนชอนนะครับไม่ใช่บอนชอนนะไม่ใช่ไก่นะไก่บอนชอนนะ คือกระต่ายนะ ไปธรรมดาไป มาแล้ว มาแล้ว เอฟเฟกต์โคตรสวย อ่ะ เนื้อจะไม่หมดเลยชนะซะแล้ว ผมก็ยังไม่รู้เรื่องมากเลยนะสำหรับเกมนี้เราเพิ่งเริ่มเล่นกัน
quest แล้ว รีบมารับรางวัลสิ
ตามที่เห็นเลย เราก็จะเริ่มไปอ๋อได้รับ item ไป ได้เสี่ยวอู้มาเพิ่มอ๋อเราต้องลากลงได้ทั้งหมด6ตัว ลงได้6ตัวเลยหรอมีคะแนนคะแนนคือพลังใช่ไหม ไปฆ่าล่าสัตว์วิญญาณกันดีกว่า เราสามารถเลือกได้ สายพิษ สายสัตว์ปีก ถังซานน่ะมันต้องเป็นพิษ อันนี้ไม่เอา สายงูนี่ทำให้หญ้าเหนียว มันนวด ลองดิ กดแมนนวลได้ไหมแมนนวลยังกดไม่ได้หรอ แมนนวลยังกดไม่ได้เนาะ ต้องรอก่อนนะ มาแล้ว skill
为止了。
ล็อกมัน เรียบร้อยสวย เสียวอู่ยังใช้ท่าไม่ได้ โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลย เราพร้อมมากนะตัวนี้ต้องกระซิบและพร้อมที่จะเติมเงินมากเลยนะวันเนี้ย เดี๋ยวต้องไปดูเติมเงินครั้งแรกมันให้อะไร เพื่อให้วงแหวนวิญญาณเจ๋วๆวงแหวนวิญญาณ200 ปี อ๋อมันดูให้เสี่ยวอู่
和小舞跳舞的舞。
ไป
skill วิญญาณที่1 8กระบวนท่าสังหารจุดเด่น skill วิญญาณที่1ของวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวระเบิดรุนแรงและสร้าง
เสี่ยวอู่โจมตีเดี่ยว
damage มหาศาลต่อศัตรู1คน
กี่ทีนะ9 นาทีแล้วไม่เป็นไรโอ้สบายสบายไม่ได้อัดแต่เปิดกล้อง ตามไปเด้อตามไปเด้อเราต้องกดมือเพื่ออรรถรสในการเล่นเกมมีภาพสวยนะออกมาข้างนอกอะ โอเคเลยถ้าใครแบบเล่นในคอมนี่ผมว่าน่าจะโอเคนะแต่นี่ผมเล่นใน iPad นะครับ มาสึกเป็นได้แมนนวลได้ยัง แมนนวลไม่ได้แมนนวลไม่ได้ก็จวกหัวหน้ามันก่อนเลยเด็ก ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่หัวหน้าแต่ถ้าเก็บลูกน้องมันก่อนนะน่าจะโอเคกว่าไหม ตายนะ ต้องล็อก
你已经输了。
หัวหน้ามันตีแรงมากเขาต้องล็อก เสียอู้มา
和小五玩游戏吧。
ไอ้เรื่องผมก็ตกอ่ะ เอฟเฟกต์มันดีมากแต่ก็ไม่ถึงกับตกมากแต่น่าจะกินแบตมหาศาล เฟี้ยวมากเลยลูกเฟี้ยวมากเลย นี่ไงว่าแล้วอสรพิษผมพูดไม่มีผิดตอนล่าง วงแหวนวิญญาณให้เสี่ยวอู่ถังซานมันต้องเป็นงูอสรพิษม่านโผหลัว
พันเกี่ยวของถังซานจะผูกมัดศัตรูแกร่งได้ ใช้8กระบวนท่าสังหารของเสี่ยวอู่จะสร้าง damage สูงกว่าต่อศัตรูที่ผูกมัด
แล้วกะจะตีเด็กก่อนนะถ้ามันไม่บังคับเนี่ยเฮ้ยนี่แรงนะเฮ้ยเสี่ยวอู่ตีก็ตาย ทีเดียวก็ตายแล้ว เสี่ยวอู่มัน damage เดียว เบี้ยวเดียวก็โบ้งแมวว่าบอกเลยอะ ลูกไต่ห้องเต้มาก เหมือนในเมะเหมือนในเมะเลย สมกับที่คอยรอและรอคอย ตอนแรกผมไปเล่นโยกัง แล้วก็เล่น My Hero พอถังซานมานี่
你怎么样？
ไปเลย แล้วแต่คนชอบนะครับอย่าว่ากันนะผมชอบอย่างเงี้ย ได้จันใหญ่มา
ไต้ซือเข้าร่วมทีมแล้วไต้ซือเป็นวิญญาจารย์โปรดเพิ่มไต้ซือในตำแหน่งว่างของทีม
ลากสายไป
หน้าวงแหวนที่เหมาะสมให้เขาสิไต้ซือเป็นวิญญาจารย์สาย
มันแนะนำอ่ะมันยังดีมันยังแนะนำ แต่เราสามารถน่าจะอ่านได้อยู่
หากมั่นใจว่าจะชนะสามารถเปิดต่อสู้อัตโนมัติได้
มั่นใจอยู่แล้วตัวสู้อัตโนมัติเลย อัตโนมัติเก่งกว่าเราอยู่แล้วเราแค่จัดทีมให้แข็งแกร่ง แต่ถ้าคนถนัดกดมือก็แล้วแต่นะแบบเรียง skill แบบเป็น combo เป็นชุดชุดชุดอย่างเงี้ย แต่ผมมั่นใจในระบบเกมว่าเขาคำนวณมาดีแล้ว งั้นบอกว่าถ้าเรามั่นใจที่จะชนะสามารถกด auto ได้เลย ถ้าแพ้เราค่อยมากดมือ เป็นไงกระโดด bye bye อย่างเงี้ย bye bye เลย ตายจ้ามาเป็นวงแหวนวิญญาณซะเถิด300 ปี เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ถังซานใหม่
รีบไปดูดซับให้เขาสิ
ได้ซื้อมาได้ซื้อมานี่ได้ซื้อ ใคร
skill วิญญาณที่1พัดถล่มธรณีแยกจุดเด่น skill วิญญาณที่1ของวิญญาจารย์สายโจมตีหนักคือสร้าง damage สูงต่อศัตรูพร้อมกันหลายคนได้
ทำ damage 200% โอ้โหตีหมู่ โอเค
ฮะมีเสียงเอะอะโวยวาย
มาดิแคบเท่าไหร่มันจะพาไปสุ่มกาชาเนี่ย อัดนานนี่ก็โอ้โหกว่าจะตัดเสร็จแต่ละคลิปเป็นชั่วโมง
รวบรวมพลังจัดการศัตรู
อ๋อมันน่าจะให้มาทดสอบ skill ของ อาจารย์ แม่งตีแรงจังวะพวกมึงเนี่ย อาจารย์จะตายอยู่แล้วเนี่ย
โปรดใช้พันเกี่ยวของถังซานเพื่อควบคุมศัตรูสุดแกร่ง skill วิญญาณฟัดถล่มธรณีแยกของไต้ซือสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดพร้อมกันได้
ตายจ้ะ มันตกใส่หน้า นี่ไงมันตกใส่หน้าบอกเลยว่ามันตกใส่หน้า กดข้ามไปเลยเราอะ สโตบุกอีกแล้วบุกอะไรอะ
หลิงเฟิงเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวสร้าง damage สูงต่อศัตรูหนึ่งคนและลดสมาชิกฝ่ายเราได้ง่ายโปรดเอาชนะเขาก่อน
หมิงเฟิงนะนี่ไงหมิงเฟิงตัวตรงกลาง โอ้โหตีแรงว่ะ ตายตาย ล็อกก่อนเลยไอ้เฟิงไอ้เฟิงไงล็อกก่อนเลย ตบอัดหน้าไป ตามมา ตามไปสอง น่าจะอู้บ้องไปแล้ว ไม่ตายสักทีไอ้หมิงเฟิง โอ้โอ้ ไอ้นี่ดีกว่า เก็บทีละตัวอย่าโลภ เราให้หมดทีละตัว ธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องถึงสัก skill หรอก
ถังซานทะลวงมหาวิญญาจารย์ได้แล้ว หลังวิญญาจารย์ทะลวงจะเพิ่มคุณสมบัติมากมายและดูดซับวงแหวนใหม่ได้
我一定会保护你。
รีบไปลองสิ
ทะลวง เหมือนอัปเกรดอะหรอ อัพข้ามขั้นอย่างเงี้ยเลยนะ
我一定会保。
อันนี้ก็สามารถรับวงแหวนวิญญาณได้อีกหนึ่งวง ออโต้แล้วมีความเร็วสูงสุดคูณอะไรได้ไหมคูณ1กับคูณ2ก็ดีไว้หน่อย
缠绕。
600 ปีสู้เราไม่ได้หรอกแล้วนี่ไงถ้ามากด auto มันไม่ยอมล็อกอสรพิษมันไปล็อกตัวลูกกระจอก โดนตีตายโดน stun เลยเป็นไง แต่ไงชนะอยู่แล้วแหละ เชอูตีทีเดียวก็ตายแล้ว ลำ บอกเลยว่าลำ ได้กี่ปีเนี่ย300 600ถึง300มึงให้300เองเหรอ ไม่อยากได้300อ่ะ อยากได้มากกว่า300อ่ะ
缠绕。
เมื่อกี้ให้แค่300เอง400ใส่4ก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมก็ไปล่าเปลี่ยนเอาทีหลัง รับก่อน ออกก่อนออกก่อน รับเกียรติเสร็จแล้ว แตะเพื่อนรับมันข้ามไป ให้เดินเลยนะไม่ให้วิ่งด้วยนะ
三哥，小。
หลังถังซานมี skill วิญญาณที่2ปรสิตเมื่อโจมตีจะฝังเมล็ดพันธุ์ย่างช่วยลูกทีมรวบรวมพลังโจมตีทั่วไปเป้าหมายที่ถูกปรสิตก่อนปล่อย
ใส่ไป
skill วิญญาณสามารถร่วมมือเพื่อฆ่ารวดเร็วศัตรูแกร่ง
นักเรียนนักเรียน ผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลยก็
小三
เล่นไปเรื่อยๆส่วนเรื่องการเติมเงินก็เดี๋ยว
走得好慢啊，快点啊！
ต้องขอไปดูก่อนว่าเติมอันไหนก็เดี๋ยวค่อยมา เจอกันนะครับ
小五。
โอเคเราเจอเติมเงินครั้งแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมอันนี้ก่อนเลย เติมเงินครั้งแรกวันแรกมันจะ ได้วงแหวนวิญญาณพันปี แล้วก็ได้ตัวนี้ วิ่งเฝิงจือ4ดาวแล้วก็ได้พวกอะไรปกติทั่วๆไปก็เดี๋ยว เติมได้วงแหวนวิญญาณสูงสุดถึง 4,000 ปีนะครับแล้วก็ไป สิ่งที่ผมน่าจะเติมผมขอเติมเป็นแพ็กเกจอันนี้ดีกว่านะครับโบนัสปลุกพลังพรีเมียม โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว มันรับ วันแรกได้ตั๋วมาแล้ว เราต้องไปจัดทีมใหม่อันดับแรก
七宝琉璃塔的光芒
นี่
永远不会熄灭。
โคตรเท นี่สาย support เราไปจัดทีมกันดีกว่า เอาโจมตีหมู่ออกไปก่อนเลยอันดับแรก เฮ้ยมันเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณของถังซานได้ก่อนนี่หว่า
小五。
ลืม อี300 ปีออกไปเลย เปลี่ยนมาเลยใส่พันไป นี่สายเพิด 300 ถึง 600จัดทีม เอา อันนี้ใส่ไปก่อน กันเหนียว กันเหนียวนะครับ เราต้องตีมือ ตีมือยังล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ทำไมล็อก
到此为止了。
ทีเดียวก็จะตายแล้วอะ
我的脚步
ตบอัดหน้าไปหนึ่งทีปอบ
不会被
来陪小五玩游戏吧。
แหลม ฮันแหลมเย้ยได้กี่ปีเนี่ย มาให้กี่ปีมาให้กี่ปี600 ปีนั่นแหลม เหมือนเกมเริ่มหน่วงแล้วนะ ใส่ไปเฮ้ยเท่กว่า600อ่ะทองออกอมม่วง ขอด้วยเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มที่หลัง เก็บตั๋วไว้ด้วยนะครับก็โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้วันแรกก็เสียไปแล้ว300 บาทก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่อาจจะไม่เติมหนักมากสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ